อ๋อ อันนี้ทีมงาน อ๋อ เดียวกันกับรถ อะไรนะสวนอุดมทรัพย์
รถดินนะครับ ใช่ครับบริษัทเดียวกัน
อ๋อ
เจ้าเดียวกัน ดูดูป้ายดูป้ายป้าย
โอ้ นี่ไง ลืมดูป้ายเลย
ป้ายสวนอุดมทรัพย์
สวนอุดมทรัพย์ครับ ที่เป็นหกล้อลายเยอะๆนะอ๋อ
ใช่ครับ คนนี้ครับพ่อคู่
เออ
พ่อคู่
ยอดเลย แต่แกก็มีดัมวิ่งดินวิ่งอะไรเยอะอยู่
ใช่ครับ
อืม
รถดำประมาณสิบกว่าคัน
อืม
สิบคัน
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเข้าไป
ได้พี่ต้องไปช่วงเย็นๆ
สวัสดีครับ อยู่กับละแวกระดาม Channel ครับ วันนี้พามาชม รถโม่ปูนนะครับ รถโม่ปูนหล่อๆกันเลยนะครับ วันนี้ ก็วันนี้มาเจอดงรถโม่ปูนนะครับ ก็แปลกตานะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ รถโม่ปูนที่แต่งซิ่งแต่งสวยนะครับ วันนี้มาเจอก็เลยมีโอกาสได้แวะมาถ่ายให้ชมกันนะครับผม อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็มาดูคันแรกกันเลยครับผม อ่าเป็น เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ที่เรียกกันใน หัวโรโบคอปนะครับ ก็ที่เห็นกันส่วนใหญ่จะเป็นรถดัมเนาะ ก็ ใช้ สองร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่งสวยแต่งซิ่งมาเลยนะครับผม อยู่ในรูปคราบของโม่ปูนกันนะครับ รถปูนผสมเสร็จนะครับ นี่ ทีมงานสวนอุดมทรัพย์ครับ อุดมทรัพย์คอนกรีตนะครับการโยธานะครับ ก็วันนี้มาเจอกันนะครับ อยู่ที่จันทบุรีนะครับ ก็เป็นรถปูนที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ แต่งซิ่งนะครับ มีกันหลายคันเลยนะครับ มีทั้งสิบล้อทั้งหกล้อนะครับ นี่ครับตัวสิบล้อนะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สามร้อยยี่สิบ นะครับ หรือเจ้าเดก้านะครับ เดก้า สามสองศูนย์ นะครับ จัดหน้าตัวจีก้ามานะครับ แปลงหน้าเข้าใจว่าเป็นแปลงหน้าจีก้ามานะครับ สุดจริงๆครับ ดูครับ เด็ดมากครับ ทีเด็ดเมืองจันทร์เลยนะครับผม เพิ่งเคยเห็นรถโม้ปูนที่สวยๆขนาดนี้นะครับ มาดูกันชนกันครับ เป็นแบบไฮดรอลิกหรือเปล่านะครับ งานเนียนมากครับ เป็นเลสสะอาดเลยนะครับ อ่าเป็นแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ไม่มีไฮดรอลิกเนาะ อีซูซุ อ่ามิชลินสามตัวครับ ไม่ใส่หมวกนะฮะ เดี๋ยวจะร้อนนะครับ ไม่ใส่หมวก <laughs> ทีมงานกำนันหนุ่มนะครับ อุดมทรัพย์คอนกรีตการโยธานะครับ นี่กระจกบาน ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นาซาจัดเต็มนะครับ ราวไฟ สวยกว่านี้มีอีกไหมครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับรถโม้ปูนนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ที่จัดเต็มจัดหนักขนาดนี้นะครับ ด้านข้างแปะเลสครับ บันไดเลส สุดจริงๆครับ กระทะล้อเลส ก็เป็นสิบล้อนะครับ ตัวดีก้านะครับ แปลงหน้าเป็นจีก้านะครับ เงาเงาเลยนะครับ สุดจริงๆ มีหลายคันครับ เดี๋ยวพาชมทีละคันไปเลยนะครับ แต่เข้าใจว่าแต่งสไตล์เดียวกันหมดเลยนะครับ สีม่วงนะครับ โทนสีม่วงหมดเลยนะครับ ก็เป็นทีมงานเดียวกันกับสวนอุดมทรัพย์นะครับ นี่มาดูมีตัวแคตเตอร์มิล่านะครับ นี่สามสองศูนย์ ดี นะครับ แต่งกระจกเหมือนกันนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้ามาเยี่ยมชมในหน้างานหน้าดินอีกทีหนึ่งนะครับผม วันนี้มาเจอตัวรถโมปูนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรถโมปูนให้ดูก่อนนะครับ สุดจริงๆครับแต่ละคัน ก็สนใจปูนผสมเสร็จนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ตามเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ ทีมงานอุดมทรัพย์คอนกรีตการโยธาครับ เรียกใช้บริการได้ครับ โซนจันทบุรีนะครับ โซนตะวันออกนะครับ เข้าใจว่าน่าจะไปทั่วโซนตะวันออกนะครับ
ส่งทั่วจันทร์เลยไหมนี่ ไปไหนบ้างเนี่ย ทั่วเลยใช่ไหม
ครับผม
ตาดก็ไปไหมตาดไปไหม
ตราดไปครับ
ไปเหมือนกัน
ตราดระยองไปหมด
ตาดตาดระยองจันทร์โอ้โหวิ่งทั่วเลยนะ มีกี่คันในทีมงานเนี่ย
รถสิบล้อมีสี่รถเล็กมีสอง
ไอ้รถแต่งแบบนี้หมดเลย
แบบสไตล์เดียวกันหมดเลยพี่
โอ้สุดจริงๆ เจ้าของน่าจะชอบสีม่วงไงสีม่วงหมดเลยนะ
อ่าใช่ครับวันเกิดเขาวันเสาร์
อ๋อ สีสีวันเกิดนะ
มาดูอีกคันหนึ่งครับ เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ไม่อยากจะบรรยายเยอะครับ ให้ดูกันเยอะๆนะครับ อ่ะ มีอีกคันหนึ่งครับ อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ นี่หน้าโรโบคอปครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนมากเจอบรรทุกดินก็จะเป็น สองร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้ใช้มาปั่นโม่นะครับ ไปดูคันนู้นกันครับ เป็นตัวสิบล้ออีกคันหนึ่งครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ ละแวย์กะดาม Channel นะครับ ชอบในเรื่องของเครื่องจักรแต่งก็ กดติดตามไว้เลยนะครับ ก็จะ มีโอกาสจะหารถแต่งสวยๆแต่งซิ่งๆนะครับ มาให้ดูกันนะครับ เป็นเครื่องจักรการเกษตรครับ หรือรถสิบล้อรถดำรถบรรทุกนะครับ รถแมคโครนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ที่เป็นเครื่องจักรนะครับ
เออ เขาต่อมาจากที่ไหนเนี่ย
บ้านโป่งครับ
บ้านโป่งราชบุรี โอ้เอามาจากราชบุรีนะครับ
แต่งแบบบล็อกเดียวกันเลยนะครับ สามคันที่เห็นวันนี้นะครับ ตัวรถสิบล้อนะครับ ทำหน้าจีก้ามาครับ สวยๆครับ ก็สนใจคอนกรีตผสมเสร็จครับ ติดต่อได้ครับ ทีมงานอุดมทรัพย์ คอนกรีตผสมเสร็จการโยธานะครับ ก็เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเข้าไปเท ในหน้างานนี่ รอเลยนะครับ ดูเต็มๆครับ รถสวยรถซิ่งครับ สายซิ่ง สายแต่งนะครับ น่าจะถูกอกถูกใจกันนะครับ เบอร์โทรตามนี้ได้เลยครับ เรียกใช้บริการได้ครับ คอนกรีตผสมเสร็จ ก็โซนจันทบุรีครับ ระยองตราดนะครับ ก็ อยู่ในพื้นที่การบริการนะครับผม ส่งถึงที่นะครับ รถโม่ปูนสวยๆครับ ของทีมงานอุดมทรัพย์ คอนกรีตผสมเสร็จการโยธานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ละแวย์กะดาม Channel ครับผม สวัสดีครับ